ขอโอกาส วันนี้ หลวงตา ขออนุสนธิ ธรรมะที่ปรารภมาอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้ตอบ ชาวโลก โดยไม่ต้อง วิตกกังวลใดๆ ถ้าใครถามก็ตาม บวชทำไม ประพฤติพรหมจรรย์ได้ประโยชน์อะไร เราจะได้ตอบให้มันถูกต้อง ถ้าเราตอบผิดมันเสียหาย เหมือนกันกับบวชแบบไม่รู้เรื่องประพฤติพรหมจรรย์ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง แต่พูดมาหลวงพ่อพญานันทะก็เรียกว่าบวชแบบโง่โง่ ประพฤติพรหมจรรย์แบบโง่โง่ มันเสียหาย แม่ชีก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงย้ำ หลวงตาปรารภ มาโดยลำดับก็ถึงการประหัตประหาร มันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่น ประหัตประหารบาป พอเกิดปุ๊บเราเอาออก อันนี้ก็ยังค่อยชั่วอยู่ หรือ วิกขัมภนประหาร เราเจริญสมาธิพยายามตั้งจิตให้เกิดความสงบ สมถะภาวนาเป็นไปเพื่อความสงบแห่งจิต เมื่อจิตเป็นสมาธิมันก็ข่มบาปมาข่มกิเลสไว้เลย อันนี้ขั้นกลาง แต่ขั้นที่หลวงตาปรารภมาหลายวันแล้วนี้ อันนี้เป็นเรื่องการถอดถอน หักล้าง ทำลาย จนมันพินาศฉิบหาย มันจึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา ธรรมดานักรบ ไม่ใช่ว่า เป็นนักรบกระจอกอย่างที่เคยพูดให้ฟังมักให้อ้างว่าหนาวนักร้อนนักหิวนักกระหายนัก อย่างเช้าอยู่ดึกเกินไป สายเกินไป อ้างแดดอ้างฝน อ้างสารพัดอ้าง ที่แท้ก็คือมารมันเข้าสิงนั่นเอง เพราะกิเลสมารนี่มันพิลึก ถ้าเกิดขึ้นในจิตของผู้ใดละคนมันจะลักษณะบ้าบ้าบอบอ ถ้ามารมันเกิดขึ้น มารมันไม่ใช่ตัวเดียวนะมีถึงห้าพญามาร สิ่งที่ขัดขวาง การปฏิบัติธรรมความดีของชาวโลก มีถึงห้าประการดูดิ กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมาร เป็นต้น มีแต่อุปสรรคทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาภาวนา มันจึงคล้ายๆกับว่า ยากแสนยาก ความจริงถ้าจะบอกว่า ยาก ก็คงไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ถ้าบอกว่าง่ายก็คงจะได้กันทั้งโลก มันขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาบารมี เราได้สั่งสมอบรมบุญกุศลมามากหรืออย่างไร ถ้ามีบุญกุศลบารมีธรรมมากก็สามารถสู้กับมารได้ เหมือนสมเด็จพ่อของพวกเราทั้งหลาย เวลาพระองค์บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มารมันก็มาแทรก จนมีพระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร ปางสะดุ้งมาร และในที่สุดเมื่อพระองค์ใช้ บารมีธรรมที่สร้างมาเต็มที่แล้วนั่นแหละ มารก็หนีกระเจิงเลย มารสู้ไม่ได้พูดง่ายๆข้าศึกถอยเลย พระองค์จึงชนะ พวกเราท่านทั้งหลายก็ไม่ต่างอะไรกัน <coughs> เราเป็นสาวก เราก็เคยสร้างบารมีมาแล้วมันจึงได้บวช จิตใจจึงน้อมมาสู่การบรรพชาอุปสมบท ถ้าไม่มีบุญไม่มีกุศลที่สร้างไว้ มารขัดขวางไว้หมดเลย <coughs> ขนาดบวชแล้วมันยังมาตามราวี ขัดขวางทุกประการเดี๋ยวท่าน เดี๋ยวท่าน จะนั่งภาวนานานหน่อยเดี๋ยวไม่ได้นะท่าน เดินนานหน่อยก็ไม่ได้นะท่าน <coughs> นอนดึกก็ไม่ได้นะท่าน เอาพอดีพอดีสายกลางดูที่มารมันว่า กลางวันนี่ไม่ได้ต้องนอนนะท่าน ถ้าง่วงแล้วล่ะมันเดินจงกรมไม่ได้นั่งภาวนาก็ไม่ดี นอนพักสักนิดซะก่อนฉันเสร็จก็นอนก่อนอะไรต่างๆ <coughs> อันนี้ก็คือมารทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ที่นั่งภาวนาพลิกซ้ายพลิกขวาก็มารแทรก นั่งไม่ครบชั่วโมงก็เพราะมารแทรก เดินไม่ครบชั่วโมงก็เพราะมารแทรก ปฏิบัติไม่เต็มเวลาก็เพราะมารแทรก ถึงเวลาตื่นมันก็บอกว่าเดี๋ยว <coughs> วันนี้ไม่ค่อยสะดวก เห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อน อะไรต่างๆลักษณะนั้น <coughs> มันเป็นมารทั้งสิ้น แต่ผู้ไม่รู้ว่านี้คือมาร ก็เลยหลงกลลวงของมาร ก็เลยไปตาม อำนาจของมาร ทั้งกิเลสมารเป็นทั้งกิเลสมาร ขันธมารอภิสังขารมารเป็นต้น เห็นไหม เทวดาเทวปุตตมารก็ยังมี แล้วสุดท้ายก็มัจจุมาร เห็นไหม แทนที่จะ เป็นตามระเบียบ คำว่าระเบียบก็คือพระวินัยนั่นเอง แต่ว่าเมื่อมารแทรกและระเบียบก็พัง บางครั้งบางคราวบางทีมันเป็นถึงขนาดนั้นครูบาอาจารย์ <coughs> แม่ชี ไม่ว่าใครก็ตาม เคยตื่นดึกก็ไม่ดึก เคยมาก่อนก็ไม่มา มันก็เป็น มันขึ้นอยู่ที่มารสิง เพราะฉะนั้นสภาพจิตนี่มันจึงมาร ครอบงำเมื่อมารครอบงำก็เลย เป็นไปตามอำนาจของมารเลย แต่สมัยก่อนหลวงตามันก็เคยเป็น บางสิ่งบางประการ เพราะไม่รู้ว่านั้นคือมาร <coughs> เพราะเราท่านทั้งหลายถ้าเราพิจารณาตามความจริงแล้วนะ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกามภพก็ไม่ใช่น้อย รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสที่นุ่มนวล มันเคยผ่านมา เคยมีคู่บารมีคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง หลายภพหลายชาติหลายกับหลายกันแล้วไปเป็นเทวดาก็มี เว้นพระพรหมเท่านั้น เทวดาเนี่ยก็เพชร เพียบพร้อมด้วยเบญจพิทักษ์กามคุณดูดิ นี่เทวดา สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ไปตรัสรู้ที่ สวรรค์ เพราะอะไรเพราะเทวดานั้นหลง เบญจพิทักษ์กามคุณ คือเขาไปเสวยบุญ อย่างมามนุษย์ก็มาสร้างบุญ เมื่อสร้างบุญแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ ก็เลยไปเสวยบุญ เพราะฉะนั้นจิตมันจะน้อมไปสู่การภาวนาจึงยาก แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีอยู่แต่มันน้อย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราก็เลยไม่ไปตรัสรู้ทุกๆพระองค์ไม่ไปตรัสรู้ที่สวรรค์ มาตรัสรู้ที่โลกมนุษย์ เพราะโลกมนุษย์นี่ มีทุกอย่าง มนุษย์โลกเราเนี่ย ในวัฏฏะสงสารนี่มีทุกอย่าง มีอยู่ที่ไหนอยู่ในใจของคนทุกคน เห็นไหม นรกก็อยู่ในใจเปรตก็อยู่ในใจอสุรกายก็อยู่ในใจสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในใจ มนุษย์ก็อยู่ในใจสวรรค์ก็อยู่ในใจพรหมโลกก็อยู่ในใจ โลกมนุษย์ที่มันมีทุกอย่าง มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ แต่พูดให้มันชัดเจนลงไปนะ มนุษย์สะเนริยโกดูดิ มนุษย์สัตว์นรก ดูดิ คือร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรก อย่างนี้ก็มีเห็นไหม เป็นยังไง ความไม่พอใจ ด้วยอำนาจของโทสะ เห็นไหม ความไม่พอใจด้วยอำนาจของโทสะ เกิดขึ้นในจิตของพระพระก็ตกนรก เกิดขึ้นในจิตของสามเณรสามเณรก็ตกนรก เกิดขึ้นในจิตในใจของแม่ชีแม่ชีก็ตกนรก เกิดขึ้นในจิตในใจของพระราชาพระราชาก็ตกนรก ความโกรธ เกิดขึ้นในราชินีราชินีก็ตกนรก เกิดขึ้นในนางงามจักรวาลนางงามจักรวาลก็ตกนรก เกิดขึ้นแก่เศรษฐีมาเศรษฐีก็เศรษฐีมาเศรษฐีก็ตกนรก เกิดขึ้น ในจิตของ ผู้ใดใครก็ตามจะเป็นชาติใดภาษาใดจะเป็นแขกเป็นจีนเป็น ฝรั่ง <coughs> เป็นลาวเป็นต้น ทั้งแขกทั้งจีนทั้งฝรั่งทั้งลาว ร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละแต่จิตในตกอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรก ดูสิ มันมีอยู่อย่างนี้โลกมนุษย์เรา <coughs> ทีนี้แต่ว่าผู้ใดใครก็ตามเกิดโลภ ความโลภเกิดขึ้น <coughs> ในใจ โลภอยากจะลักอยากจะขโมยอยากจะเอาของคนนั้นคนนี้มาเป็นของตัวเอง <coughs> ในทางที่มันไม่ชอบ อย่างที่เราได้ยินนะ กินหินกินปูนกินทราย นะคนมันจะไปกินได้ ความจริงนะ แต่ว่าความหมายก็คือโลภ เห็นไหมกินเหล็กก็กินได้ เหล็กเต็มไปเอาเหล็กปลอมมาใส่ เหล็กไม่เต็มมาใส่อย่างนี้ก็เรียกกินเหล็ก <coughs> ถ้าเกิดขึ้นในจิตในใจของพระของเณรของญาติของโยมของแม่ชีแม่พราหมณ์ทั่วโลก บุคคลนั้นร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของเปรตอสุรกาย เรียกว่ามนุษย์สเปโต เห็นไหม นี่เราดูจิตเนี่ย มันจะเห็นทุกอย่าง ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดใครก็ตามทีนี้โมหะ ยืนก็ไม่รู้ว่าตัวเองยืนนั่งก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั่ง ด้วยอำนาจของโมหะ ฉันอาหาร ทานอาหารก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทานอยู่ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดทำกิจอะไรอยู่ก็ตามขาดสติ โมหะครองใจ ก็เรียกว่าความหลงครอบงำจิต อันนี้เรียกว่ามนุษย์สติรฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนพวกเรานี่แหละแต่จิตอยู่ในภพภูมิของ สัตว์เดรัจฉาน ดูดิ ในโลกมนุษย์มีทุกอย่างอย่างนี้ บางทีก็เป็นช้างบางทีก็เป็นเสือ บางทีก็เป็นราชสีห์บางทีก็เป็นนกกระจอก บางทีก็เป็นแพะ บางทีก็เป็นวัวเป็นควายเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหมูเป็นหมา โมหะมันเกิดขึ้นครอบงำจิตมันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นจึงจะเรียกว่า มนุษย์สติรฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน อันนี้มันว่ายากสอนยาก สิ่งที่มันชอบคือความผิด ความขี้เกียจสันหลังยาวทั้งนั้นเลย นี่สัตว์เดรัจฉานมันเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ได้กินเราก็เป็นเรื่อง แต่ถ้าได้กินแล้วก็ อิ่มแล้วก็พอใจแล้วก็นอน เห็นไหมเดี๋ยวเราดูแมวดูสุนัข ถ้าหิวก็วิ่งนู่นวิ่งนี่ไปนู่นไปนี่หาอยู่หากิน แต่พอกินอิ่มแล้วก็นอน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไร กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนั้น นี่ในโลกมนุษย์ของเรามันมีอยู่ ถ้าเรียกว่ามนุษย์สัตว์ติรัจฉานโน ทีนี้ว่าผู้ใดมีศีลมีธรรมทีนี้เบญจศีลเบญจธรรมสมบูรณ์ในใจ อันนี้จะเรียกว่ามนุษย์สภูโต หรือมนุษย์สมนุษย์โสเป็นมนุษย์ทั้งกายและใจ เห็นไหม อันนี้ก็อยู่ในโลกมนุษย์เรานี่แหละ เรียกว่ามนุษย์สภูโตมนุษย์สมนุษย์โส ถ้าผู้มีศีลมีธรรม โดยเฉพาะศีลห้า ธรรมห้า เมตตาสัมมาอาชีวะสังวรในกาม ซื่อสัตย์สุจริตและไม่ประมาท นั้นจึงชื่อว่ามนุษย์อย่างสมบูรณ์ นี่ดูในโลกมนุษย์เรามันมีอย่างนี้ ถ้าผู้ใดทีนี้มีมหากุศลจิต เกิดขึ้นในจิตในใจ ให้ทานรักษาศีล สร้างสมอารมณ์คุณงามคนงามความดี ด้วยความยินดีก็ตามเฉยๆก็ตาม แต่ว่ามันเป็นความดีก็ได้บุญตามลำดับทั้ง8ระดับ เรียกว่ามหากุศลจิต8ถ้าผู้ใดขาดปัญญาก็ไม่ได้ปรารถนาพระนิพพานผู้ใดมีปัญญาปรารถนาพระนิพพานเรียกว่าญาณสัมปยุตตัง ผู้ใดไม่เข้าใจก็เลยเป็นญาณวิปยุตตัง แต่ก็เป็นบุญ บุญคนละชั้นคนละระดับ เห็นไหม เมื่อมันเกิดขึ้นมาในจิตในใจของผู้ใด สมบูรณ์ไปด้วยศีลห้าธรรมะแล้วก็เรียกว่า ขออภัยเรียกว่าด้วยมหากุศลจิต8ดวงแล้ว ก็เรียกว่ามนุษย์เทโว ร่างกายเป็นมนุษย์เรานี่แหละ แต่จิตใจอยู่ใน สวรรค์ เห็นไหม อยู่ในสวรรค์ ชั้นจาตุมก็ดียามาก็ดีดุสิตก็ดี เป็นต้น ดาวดึงส์ก็ดี นิมมานรดีปรินิมิตวัสวดีก็ตาม อันนี้เรียกว่ามนุษย์เทโว หรือผู้ใดใครก็ตามเหมือนพวกเราท่านทั้งหลายเจริญวิปัสสนาเจริญสมถภาวนา เมื่อสำเร็จฌาน จิตเป็นสมาธิเป็นฌานธรรมปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตถฌานก็ตามคือฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ตามเป็นต้น <coughs> ถ้าผู้ใดอยู่ในฌานย้ำ ร่างกายเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นญาติเป็นโยม เป็นพ่อออกแม่ออกแต่ว่าจิต เข้าถึง พรหมโลก เห็นไหม เข้าถึงซึ่งพรหมโลก อันนี้คือวัฏฏะสงสารเป็นอย่างนั้น ไม่ได้อยู่ที่อื่น เราดูใจของเรานะรู้ทุกอย่าง ขณะนี้จิตของเราเป็นอย่างไร ถ้าด้วยอำนาจของโทสะก็นรก ด้วยอำนาจของโลภะก็เปรตอสุรกายด้วยอำนาจของโมหะก็คือสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีศีลมีธรรมศีลห้าธรรมะก็เป็นมนุษย์จริงๆเป็นมนุษย์แท้ๆแต่ถ้า จิตของเรามีมหากุศลจิตเกิดร่วมอันนั้นเรียกว่ามนุษย์เทโว ถ้าผู้ใดเจริญสมถะภาวนาสำเร็จฌาน มีสมาธิพูดง่ายๆปฐมฌานทุติยฌานเป็นต้น นั้นคือ จิตอยู่ใน พรหมโลก ผู้ใดถ้าหากศึกษาแล้วเข้าใจอย่างนี้ใครอยากจะตกนรก โกรธทำไม เกลียดทำไม เกิดความไม่พอใจโกรธคนนั้นโกรธคนนี้หงุดหงิดอะไรต่างๆนี้คือสัตว์นรก จิตของสัตว์นรกเป็นอย่างนั้น ถ้าโลภก็เป็นเปรต หลงก็สัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นผู้เข้าใจในความจริงอย่างนี้แล้ว จึงพยายามเจริญสติเหมือนครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกนามแม่ชีแม่พราหมณ์ตลอดทั้งญาติพี่น้องชาวโลก เจริญสติ <coughs> เพื่อยกจิตให้พ้นจากอบายภูมิ ความหมายนะ <coughs> ก้มหนอเงยหนอคูหนอเหยียดหนอไปหนอมาหนอดื่มหนอทานหนอ ห่มจีวรหนอนุ่งเสื้อหนอนุ่งสิ้นหนอเป็นต้น ล้างถ้วยล้างจานล้างบาตรล้างอะไรต่างๆมีสติสัมปชัญญะ ถ้าผู้ใดมีชีวิตอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะอย่างนี้ จะไม่ตกไปสู่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ประโยชน์เป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดใครก็ตามไม่เข้าใจอย่างนี้ ก็จะปล่อยชีวิตของตัวเองตกนรกอยู่บ่อยๆ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอยู่บ่อยๆ หรือเกือบวันทั้งวันอยู่ใน อบายภูมิมากกว่าสวรรค์มากกว่ามนุษย์ ก็ได้ นี่เพราะฉะนั้นวันนี้จึงขอย้ำ เพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้ศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจในชีวิตให้มันถูกต้อง ก็สมควรแก่เวลานิมนต์